สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับสมาชิกคริสตจักร Ruamnimit กรุงเทพทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีเป็นพิเศษสำหรับบรรดาหัวหน้าเซลล์ แล้วก็สำหรับบรรดาสมาชิกเซลล์ในคริสตจักร Ruamnimit กรุงเทพนะคะ อย่างที่ทราบกันนะคะ ในช่วงเวลานี้เนี่ยคริสตจักรต้องการวางระบบในระบบของ G12 เพื่อที่จะสามารถทำตามพระมหาบัญชาของพระเยซูคริสต์ในการที่บอกให้เราประกาศเป็นพยานแล้วก็สร้างสาวก ซึ่งในบทเรียนเซลล์เนี่ยมันจะเป็นอีกเครื่องมือหนึ่งที่จะสามารถช่วยให้หัวหน้าเซลล์เนี่ยใช้คำสอนได้อย่างเป็นระบบ แล้วก็อำนวยความสะดวกให้สำหรับสมาชิกที่บางครั้งท่านไม่ได้เข้ากลุ่มเซลล์ ก็สามารถที่จะรับคำสอนผ่านวิดีโอชุดนี้ได้ ซึ่งเราจะเริ่มต้นด้วยบทที่ 1 แต่ว่าก่อนจะเข้าบทที่ 1 นะคะ ให้ทราบว่าที่มาของบทเรียนเซลล์เนี่ยมาจากเล่มไหน มาจากหนังสือเล่มนี้นะคะ ซึ่งหนังสือเล่มนี้ก็คือเป็นบทเรียน 52 สัปดาห์ เพื่อกลุ่มเซลล์ที่ประสบความสำเร็จ คือในระบบ G12 เนี่ยเราไม่ได้เอามาแค่ระบบอย่างเดียว แต่ว่ามันมีตัวที่เป็นเครื่องมือในการที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จในการเดินไปสู่ระบบ และหนังสือเล่มนี้คือ 52 สัปดาห์ นั่นเท่ากับ 1 ปีเราก็จะมีบทเรียนเซลล์ที่สอนตลอด และข้อดีของบทเรียน ในหนังสือชุดนี้เนี่ยอินอ่านมาหมดแล้วก็คือว่านอกจากทำให้เราได้มีการพัฒนาในฝ่ายจิตวิญญาณ ตั้งแต่สำหรับผู้เชื่อใหม่ หรือว่าสำหรับผู้ที่เชื่อเดิมอยู่แล้ว ยังทำให้เราได้รู้จักตัวละครต่างๆ ไม่ใช่ตัวละครก็คือตัวจริงของบุคคลในพระคัมภีร์ ตั้งแต่อับราฮัมโยเซฟ แล้วก็ไล่ไปถึงอีกหลายๆคน นอกจากทำให้เรามีความรู้ในฝ่ายจิตวิญญาณแล้ว เรายังรู้เรื่องราวในพระคัมภีร์ด้วยนะคะ ก็จำเป็นมาก ซึ่งวันนี้เราจะเริ่มต้นจากบทเรียนบทที่1นะคะอันนี้เรากำลังพูดถึงเรื่องของบทเรียนเซลล์นะคะ เรากำลังพูดถึงบทที่ 1 เรื่องบทที่1เนี่ยก็คือเป็นเรื่องพลิกฟื้นชีวิตผ่านนิมิตนะคะ ในบทเรียนเซลล์บทที่ 1 ก็คือเป็นเรื่องของการพลิกฟื้นชีวิตผ่านนิมิต คือ พระธรรมตอนนี้เอามาจากตอนไหนเอามาจากพระธรรมปฐมกาลบทที่1เลยเอามาจากปฐมกาลบทที่1คือถ้าคุณเริ่มเชื่อใหม่ก็สามารถที่จะอ่านพระธรรมปฐมกาลบทที่1ได้คราวนี้ย้อนกลับไปอีกสักนิดว่าเราอยู่ในระบบของ G12 ในการทำตามพระมหาบัญชาของพระเจ้า G12 จะมีอยู่หลักอยู่4อย่างนั่นก็คือนำคนก็คือเป็นการประกาศแล้วก็นำวิญญาณแล้วก็หลังจากนำคนก็เป็นการผนวกคนการผนวกคนก็คือนำคนที่เรานำเข้ามาแล้วเนี่ยผนวกให้เขาเข้าติดสนิทกับพระเจ้าแล้วก็ผนวกเขากับผู้คนในกลุ่มต่างๆแล้วต้องยอมรับว่า เวลาคนมาโบสถ์หรือว่าคนติดโบสถ์เนี่ยบางคนไม่ได้ติดที่พระเจ้าเลยนะคะแต่บางคนติดที่กลุ่มคนฉันมีเพื่อนอยู่ตรงนี้ฉันก็มาตรงนี้การผนวกคนเนี่ยเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้คนอยู่ติดโบสถ์และหลังจากผนวกคนแล้วเราจะพัฒนาไปสู่กระบวนการที่3ก็คือการสร้างคนถ้าเรามีแต่ผนวกมีแต่สามัคคีธรรมทำให้เชื่อมโยงกันแต่ว่าปราศจากถ้อยคำของพระเจ้าหรือว่าการสร้างนั่นก็คือเราจะไม่สามารถทำตามพระมหาบัญชาได้เลยการสร้างคนก็คือการสร้างสาวกด้วยระบบพระคัมภีร์ที่เป็นระบบตามชั้นเรียนต่างๆนะคะซึ่งเราจะศึกษาแล้วก็เรียนรู้กันต่อไปแล้วก็สุดท้ายอยู่ที่ระบบของการส่งคนเมื่อเราสร้างคนมาแล้วเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องส่งคนในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าถ้าเราทำ4อย่างนี้ได้นำคนผนวกคนสร้างคนและส่งคนทำขบวนการนี้อย่างต่อเนื่องเนี่ยอาณาจักรของพระเจ้าก็จะเคลื่อนไปไม่มีที่สิ้นสุดและเราต้องการให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในคริสตจักร Ruamnimit กรุงเทพนะคะแล้วก็ในเรื่องของ G12 อ่ะแน่นอนว่าอาจารย์เซซ่านะที่เป็นตัวต้นแบบเนี่ยเขาได้รับนิมิตโดยตรงมาจากพระเจ้าแต่คราวนี้เราเมื่อเรามาศึกษาในถ้อยคำของพระเจ้าเราจะพบว่าจริงๆพระเจ้าก็ใช้ระบบนี้ในการสร้างโลกแล้วก็ในการบริหารจัดการมนุษย์เรามาดูกันตั้งแต่ในพระธรรมปฐมกาลนะคะเรามาดูตั้งแต่ในพระธรรมปฐมกาลว่าการที่พระเจ้าทำบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวเนื่องกับระบบ G12 ยังไงเกี่ยวเนื่องกับการสร้างคนนำคนอะไรยังไงบ้างเรามาดูด้วยกันวันนี้จะมีทั้งหมด6หัวข้อนะคะวันนี้จะมีทั้งหมด6หัวข้อซึ่งเป็นหัวข้อของการพลิกฟื้นชีวิตผ่านนิมิตและเรามาจากพระธรรมปฐมกาลบทที่1เวลาพระเจ้าทำบางสิ่งบางอย่างในสิ่งที่พระเจ้าทำในปฐมกาลบทที่1สามารถเชื่อมโยงและเกี่ยวข้องกับระบบการเคลื่อนอาณาจักรของพระเจ้าด้วย G12 เรามาดูในหัวข้อที่1ด้วยกันนะคะเรามาดูในหัวข้อที่1สิ่งที่พระเจ้าได้พลิกฟื้นชีวิตของผู้คนหรือว่าการทำบางสิ่งบางอย่างของพระเจ้ามันเชื่อมโยงในมิติของ G12 ยังไงในหัวข้อที่1ก็คือเป็นเรื่องของการประกาศในหัวข้อที่1เป็นเรื่องของการประกาศหรือว่าเป็นเรื่องของการนำคนเป็นเรื่องของการนำวิญญาณพระเจ้าเริ่มต้นทำตั้งแต่ในปฐมกาลบทที่1เราจะพบว่าในปฐมกาลบทที่1นะคะข้อที่3เนี่ยพระคัมภีร์บันทึกว่า พระเจ้าตรัสว่าจงเกิดความสว่าง ความสว่างก็เกิดขึ้น ดังนั้นมิติการทำงานของพระเจ้าและการพลิกฟื้นชีวิตของมนุษย์เนี่ยพระเจ้าเริ่มต้นยังไง เราต้องดูในพระวจนะตอนนี้มีสองคำที่เกี่ยวเนื่องกันก็คือมีคำว่าพระเจ้าตรัสนั่นหมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดได้จากการตรัสของพระเจ้า ในปฐมกาลไม่มีอะไรเลย แต่เมื่อพระเจ้าตรัสทุกอย่างได้เกิดขึ้นคำตรัสของพระเจ้าถ้าจะมาเชื่อมโยงในมิติของการรับใช้พระเจ้า เวลาที่เราจะขยายการงานของพระเจ้า ในการที่จะนำคนในการที่จะสร้างคนหรือว่าในการที่จะส่งคนจุดเริ่มต้นมันอยู่ที่การนำและการนำคนมาถึงทางของพระเจ้าจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่ออะไรเมื่อมีการประกาศเมื่อพระเจ้าตรัสทุกอย่างเกิดขึ้น และถ้าเมื่อคริสเตียนต้องการจะปฏิบัติรับใช้พระเจ้าหรือต้องการจะสร้างอาณาจักรของพระเจ้าขยายอาณาจักรของพระเจ้าเริ่มต้นที่คำพูดของเรา นั่นก็คือการประกาศการเป็นพยาน แล้วผู้คนก็จะหลั่งไหลเข้ามา เราทำงานแบบเดียวกันกับที่พระเจ้าทำพระเจ้าเริ่มทำปฐมกาลบทที่1พระเจ้าตรัสแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็เกิดขึ้น ถ้าเราจะรับใช้พระเจ้าอย่างเกิดผลหรือชีวิตของเราจะเกิดผลก็คือเริ่มต้นจากการประกาศแล้วก็การเป็นพยาน จากสิ่งที่ไม่มีมันสามารถมีขึ้นได้โดยคำพูดของเราที่พึ่งพาฤทธิเดชฤทธิอำนาจที่มาจากพระเจ้า แต่ว่าในปฐมกาลพูดถึงว่าคำแรกก็คือพระเจ้าตรัสใช่ไหมคะคำตรัสคำที่สองก็คือพระเจ้าตรัสว่าจงเกิดความสว่าง พระเจ้าสามารถพลิกฟื้นชีวิตของมนุษย์ผ่านทางไหน ผ่านทางความสว่างการที่พระเยซูคริสต์เข้ามาเนี่ยถือว่าพระองค์ทรงเป็นความสว่างของโลกใบนี้ โลกที่กำลังมืด โลกที่กำลังหลงทาง โลกที่กำลังหลงผิด ซึ่งจริงๆแล้วทุกยุคทุกสมัยอ่ะมันจะเป็นแบบนั้นแหละค่ะดังนั้นจึงเป็นหน้าที่ของเราในการพลิกฟื้นชีวิต ไม่ใช่ชีวิตของเราเท่านั้น แต่ชีวิตของสังคมและชีวิตของเมืองที่เราอยู่ พระเจ้าตรัสเราประกาศ แต่การประกาศของเราหรือว่าการตรัสของพระเจ้าเพื่อให้อะไร เพื่อให้โลกเห็นถึงความสว่าง เวลาที่เราประกาศและเป็นพยานให้เราพูดถึงความสว่างของพระเยซูคริสต์พระเจ้ามาเพื่อที่จะช่วยโลก พระเจ้ามาเพื่อที่จะช่วยเรา โลกที่เต็มไปด้วยความมืดทันทีที่มีแสงสว่าง ความมืดก็หายไป สิ่งเดียวที่สามารถทำให้ความมืดหายไปได้คือความสว่าง และความมืดไม่สามารถทำอะไรกับความสว่างได้นะคะ ดังนั้นเวลาที่เราเป็นคริสเตียนและเราต้องการพลิกฟื้นชีวิตของเราอะเมื่อเรามาเชื่อในพระเจ้า หรือมีใครสักคนหนึ่งประกาศเท่ากับเราได้รับเอาความสว่างเข้ามาในชีวิต และเมื่อเรารับความสว่างในชีวิต และสิ่งที่เราทำก็คือว่าส่งต่อความสว่างนั้นให้กับคนอื่นๆ ที่เขากำลังอยู่ในโลกมืดคำว่าอยู่ในโลกมืดไม่ได้หมายความว่าโลกไม่มีไฟฟ้านะ แต่หมายถึงว่าคนกำลังหลงทิศหลงทาง ไม่รู้ว่ากำลังเดินไปทางไหน หรือกำลังทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง หน้าที่ของเราในการพลิกฟื้นนั่นก็คือว่าให้เขาเห็นความสว่างที่มาจากพระเจ้า เหมือนอย่างที่ ตัวเราเองเนี่ยก็ได้รับความสว่างที่มาจากพระองค์นอกจากในพระธรรมปฐมกาลบทที่1ที่พระเจ้าตรัสให้มีความสว่างความสว่างก็เกิดขึ้นถ้าเราจะมาเชื่อมโยงมีบุคคลคนหนึ่งในพันธสัญญาใหม่นั่นก็คือเป็นอัครทูตเปาโลซึ่งสมัยก่อนชื่อของท่านก็คือซาโลเวลาที่พระเจ้าเรียกท่านก่อนหน้านั้นน่ะเหมือนท่านอยู่ในความมืดในพระธรรมกิจการ ตอนที่พระเจ้าเรียกแล้ว อาจารย์เปาโลหรือซาโลก็ได้พบกับพระเจ้าพอได้พบกับพระเจ้าปรากฏว่าเขาก็ตาบอดไปชั่วขณะหนึ่งแต่ในที่สุดในช่วงเวลาของการตาบอดนั่นแหละเขามีประสบการณ์กับพระเจ้าแล้วในที่สุดพระเจ้าก็ทำให้เขาตาของเขาได้เปิดออกและเขาก็บันทึกไว้ในพระคัมภีร์กิจการบทที่26ข้อที่18บอกว่าเพื่อจะให้เจ้าเบิกตาของเขาเพื่อเขาจะกลับจากความมืดมาถึงความสว่างและจากอำนาจของซาตานมาถึงพระเจ้าเพื่อเขาจะได้รับการยกโทษความบาปผิดของเขาและให้ได้รับที่ซึ่งจะได้ด้วยกันกับคนทั้งหลายซึ่งถูกชำระให้เป็นผู้ชอบธรรมแล้วโดยความเชื่อในเราดังนั้นขบวนการแรกในการที่จะพลิกฟื้นชีวิตทั้งชีวิตของเราเองและก็ชีวิตของชุมชนชีวิตของคนอื่นคือต้องมีการประกาศต้องมีการนำทิศทางเขาด้วยความสว่างที่มาจากพระเจ้าเราสามารถช่วยคนอื่นๆให้รู้จักกับพระเจ้าได้และเมื่อเรา ให้เขารู้จักกับพระเจ้าเท่ากับว่าตาของเขาโลกของเขาที่มันเคยมืดหรือว่าเคยอยู่ในอาณาจักรของมารซาตานเนี่ยเท่ากับพระเจ้าได้ไถ่เขาออกมาแล้วแล้วก็พระเจ้าก็จะชำระชีวิตของเขาให้ดีงามและคิดดูสิคะว่าถ้าทุกคนในสังคมของเราอ่ะได้รับการปลดปล่อยออกจากความมืดและทุกคนอยู่ในความสว่างโลกของเราจะน่าอยู่แค่ไหนนี่คือขบวนการที่พระเจ้าทำให้โลกใบนี้น่าอยู่นะคะอันนี้คือขบวนการที่1ก็คือการประกาศสอดคล้องกับนิมิต G12 เริ่มต้นด้วยการประกาศก็คือนำคน คราวนี้เรามาดูประการที่2เรามาดูประการที่2สิ่งที่พระเจ้าทำในปฐมกาลนอกจากบทที่1แล้วอันที่2สิ่งที่พระเจ้าทำก็คือว่าพระเจ้าผนวกเข้าด้วยกันอย่าลืมนะคะนิมิตของ G12 นำคนผนวกคนสร้างคนแล้วก็ส่งคนขบวนการแรกพระเจ้านำโดยการประกาศให้มีความสว่างเกิดขึ้นขบวนการที่2พระเจ้าผนวกเข้าด้วยกันมีพระคัมภีร์ปฐมกาลบทที่1ข้อที่6ถึงข้อที่7บอกว่า พระเจ้าตรัสว่าจงมีภาคพื้นในระหว่างน้ำแยกน้ำออกจากกันพระเจ้าทรงสร้างภาคพื้นนั้นขึ้นแล้วก็ทรงแยกน้ำที่อยู่ใต้ภาคพื้นนั้นออกจากน้ำที่อยู่เหนือภาคพื้นก็เป็นดังนั้นพูดถึงการผนวกแต่ทำไมอ่านพระคัมภีร์เจอการแยกมันเกี่ยวเนื่องกันอย่างนี้ก็คือว่าเวลาที่มีการประกาศแล้วมีการนำวิญญาณแล้วเราเจอกับความสว่างแล้วเท่ากับพระเจ้าน่ะกำลังแยกเราออกจากโลกในฝ่ายเนื้อหนังหรือว่าโลกอนิจจังพระเจ้าแยกเราออกจากโลกที่เราเคยดำเนินชีวิตอยู่แล้วพระเจ้านำตัวของเรามาผนวกในฝ่ายของโลกฝ่ายวิญญาณแยกเราออกจากโลกของเนื้อหนังแล้วเอาตัวของเรามาผนวกกับโลกฝ่ายวิญญาณขบวนการนี้ก็คือว่าพระเจ้าต้องการผนวกชีวิตของผู้เชื่อเข้ากับใครเข้ากับพระเจ้า และไม่เพียงแต่เข้ากับพระเจ้าเท่านั้นการผนวกชีวิตของผู้เชื่อต้องให้ผู้เชื่อเข้ากับกลุ่มผู้เชื่อคนอื่นด้วยเวลาที่เราประกาศแล้วก็นำวิญญาณมาแล้วเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องทำสำหรับคนที่เชื่อใหม่ก็คือว่าให้เขาได้ผูกพันและเข้าผนวกกับพระเจ้าและอันที่สองไม่ใช่แค่เข้าผนวกกับพระเจ้าขณะเดียวกันเขาต้องเข้าผนวกกับพี่น้องวัยเดียวกันคนที่พูดจาภาษาเดียวกันคนที่คุยกันรู้เรื่องเขาต้องมีกลุ่มคนแบบนั้นนี่คือการผนวกและถ้าที่ไหนมีการผนวกได้ดีเยี่ยมคนจะไม่มีวันหายไปจากโบสถ์นะคะแล้วก็สิ่งที่นิมิต G12 ช่วยเราในเรื่องของการผนวกคนช่วยเราในเรื่องของการผนวกคนคืออะไรในเรื่องของค่ายสัมผัสพระเจ้าซึ่งจริงๆค่ายเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับคนที่เชื่อใหม่เมื่อเราได้เรียนบทเรียนในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องเข้าค่ายนี้ค่ายนี้มีประโยชน์เหมือนเป็นมันเป็น3วันเหมือนกับอารมณ์ตอนที่อาจารย์เปาโลอยู่ในความมืดแต่ได้มีประสบการณ์ในการรู้จักกับพระเจ้าและเมื่อออกจากค่ายนี้ตาของเขาจะสว่างแล้วเขาจะอยู่กับพระเจ้าเป็นนิจนิรันดร์ถ้าใครที่เคยเข้าค่ายสัมผัสพระเจ้าแล้วจะพบว่าการที่นำผู้เชื่อให้มาผนวกกับพระเจ้าจะมีอยู่3อย่างในวันแรกเราเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของพระเยซูคริสต์ในวันที่2เราเรียนรู้เกี่ยวกับพระเจ้าพระบิดาและในวันที่3เราเรียนรู้เกี่ยวกับพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์เราเชื่อในพระเจ้าเป็นตรีเอกานุภาพแต่ถ้าไม่ได้มีการเข้าค่ายหรือใช้ชีวิตด้วยกันอย่างแท้จริงหรือว่าจัดเวลาให้กับพระเจ้าอย่างแท้จริงอ่ะมันยากมากที่ผู้เชื่อใหม่จะได้มีประสบการณ์แต่ถ้าเราได้เข้าในค่ายสัมผัสพระเจ้าจะทำให้ผู้เชื่อใหม่มีประสบการณ์ในพระเจ้าพระเยซูคริสต์รู้ว่าพระเยซูคริสต์ทำอะไรเพื่อเราบนไม้กางเขน2เข้าไปถึงพระทัยของพระบิดารู้ว่าพระเจ้าทรงรักเราเหมือนอย่างพ่อที่รักลูกและประการที่3เราจะเข้าถึงฤทธิ์อำนาจอันไม่จำกัดของพระวิญญาณบริสุทธิ์คนที่ได้เข้าค่ายนี้และมีประสบการณ์กับพระเจ้าผู้เชื่อนะคะ 100% ถ้าคุณมีประสบการณ์กับพระเจ้าคุณจะไม่เลิกเชื่อในพระเจ้านั่นจึงเป็นหน้าที่ของคริสเตียนหรือว่าคริสตจักรที่จะต้องทำให้ผู้เชื่อใหม่เขามีประสบการณ์และค่ายเป็นหนึ่งในการอำนวยความสะดวกและนอกจากเรื่องของค่ายก็คือว่าเป็นเรื่องของการที่เราจะต้อง จัดกลุ่มให้คนคนนั้นน่ะอยู่ในกลุ่มของคนคล้ายนะคะผู้หญิงกับผู้หญิงผู้ชายกับผู้ชายแล้วก็คนมีครอบครัวก็อยู่กับคนมีครอบครัวพยายามหากลุ่มแล้วก็ผนวกเขาให้ได้เมื่อเขากับพระเจ้าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเมื่อเขากับพี่น้องเขามีกลุ่มคนที่เขาสามารถอยู่ด้วยได้เขาก็จะเป็นคนที่จะติดโบสถ์นะคะโอเคเรามาดูด้วยกันในประการที่3สิ่งที่พระเจ้าทำนอกจากเรื่องของ ประกาศในหัวข้อแรกก็คือพระเจ้าประกาศด้วยคำตรัสนำให้คนรู้จักแสงสว่างประการที่2พระเจ้าผนวกก็คือว่าแยกเขาออกจากโลกใบเดิมแล้วเขานำเขามาผนวกในโลกฝ่ายวิญญาณก็คือเรากับพระเจ้าแล้วก็เรากับพี่น้องคนอื่นๆอันนี้จำเป็นมากๆนะคะแล้วก็ประการที่3สิ่งที่ พระเจ้าได้ทรงทำในพระธรรมปฐมกาลนะคะสิ่งที่3ก็คือว่า เป็นการสร้างสาวก ดังนั้นในระบบของ G12 จึงไม่ใช่เป็นระบบที่มนุษย์ตั้งขึ้นแต่มันเป็นระบบที่เราเลียนแบบการทำงานของพระเจ้าในหัวข้อที่3ก็คือพระเจ้าเริ่มที่จะสร้างสาวกมีพระคำอะไรที่จะสนับสนุนตรงนี้ก็คือว่าในพระธรรมปฐมกาลบทที่1ข้อที่11ถึงข้อที่12พระเจ้าตรัสว่าแผ่นดินจงเกิดพืชและผักหญ้าที่มีเมล็ดและต้นไม้ที่ออกผลมีเมล็ดในผลตามชนิดของมันบนแผ่นดินก็เป็นดังนั้นแผ่นดินก็เกิดพืชคือผักหญ้าที่มีเมล็ดตามชนิดของมันและต้นไม้ที่ออกผลมีเมล็ดในผลตามชนิดของมันพระเจ้าก็เห็นว่าดีอันเนี้ยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเห็นว่าพระเจ้ากำลังสร้างสาวกเมล็ดพันธุ์พระคัมภีร์กำลังพูดถึงเมล็ดพันธุ์และเมื่อพระเจ้าให้มีเมล็ดพันธุ์ทำให้เมล็ดพันธุ์นั้นออกผลชีวิตของคริสเตียนเมื่อเราถูกเรียกจากพระเจ้าเมื่อเราถูกแยกออกมาจากโลกใบเดิมเมื่อเราถูกผนวกเข้ากับพระเจ้าเราต้องรู้ว่าเราคือเมล็ดพันธุ์ของสวรรค์เมล็ดพันธุ์ของอาณาจักรของพระเจ้าดังนั้นเนี่ยเมล็ดพันธุ์จะเกิดผลได้ก็ต่อเมื่อมีการปลูกมีการสร้างพระเจ้าให้ภาพสะท้อนว่าพระเจ้ากำลังให้เมล็ดพันธุ์ได้เกิดผลนั่นหมายความว่าเวลาที่เราเชื่อพระเจ้าเราต้องเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ยอมรับการสร้างและตัวเราจะต้องสร้างคนอื่นด้วยชีวิตผู้เชื่อคือเมล็ดพันธุ์ของพระเจ้าเราจำเป็นที่จะต้อง ปลูกไว้ในพระวจนะของพระเจ้าหรือว่าปลูกเอาไว้ในดินดีปลูกในคริสตจักรที่ถูกต้องดังนั้นเวลาที่เราเลือกที่จะเข้าคริสตจักรนะคะมันไม่ได้มีคริสตจักรไหนดีที่สุดหรอกมันมีคริสตจักรที่เหมาะสมกับเราและคริสตจักรที่เราอยู่จะต้องมีสภาพแวดล้อมทำให้จิตวิญญาณของเราเติบโตทำให้ชีวิตของเราเกิดผลเราเลือกคริสตจักรแบบนั้นในการที่จะร่วมการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าด้วยดังนั้นในส่วนที่3ก็คือว่าพระเจ้าได้ มีขบวนการของการสร้างสาวกและในระบบของ G12 ก็มีเหมือนกันเมื่อเราได้ประกาศมาแล้วเรานำคนเข้าสู่ค่ายเพื่อเป็นการผนวกคนเข้ากับพระเจ้าเรามีขบวนการของการสร้างอย่างเป็นระบบมีชั้นเรียนต่างๆในชั้นเรียนต่างๆนั่นแหละคือขบวนการสร้างสาวกของพระเจ้านะคะดังนั้นก็สนับสนุนให้คริสเตียนได้มีชั้นเรียนพระคัมภีร์แล้วก็เรียนอย่างเป็นระบบอย่างต่อเนื่องมันจะทำให้เราเติบโตอย่างมีคุณภาพนะคะแล้วก็เรามาดูประการที่4ด้วยกัน3ประการแล้วคือ1พระเจ้าประกาศนะอันที่2ก็คือว่าผนวกเข้าด้วยกันอันที่3ก็คือเป็นการสร้างสาวกเมล็ดพันธุ์จะต้องเติบโตสาวกจะต้องแบบเกิดผล แล้วก็ประการที่4เป็นการส่งคนออกไปเป็นการส่งคนออกไปแล้วก็เป็นการสร้างเครือข่ายดังนั้นชีวิตของคริสเตียนเนี่ย เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีเครือข่ายเราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีพี่เลี้ยงเราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีเพื่อนเราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีน้องเลี้ยงในอนาคตของเราการสร้างเครือข่ายการส่งออกไปเนี่ยก็เป็นสิ่งที่จำเป็นมากในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้ามีประโยชน์อะไรถ้าคริสเตียนเรียนแทบตายแต่ไม่ได้มีส่วนในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าเลยเราเรียนเพื่อจะนำสิ่งที่เรารู้นั้นไปปฏิบัติรับใช้พระเจ้าเมื่อก่อนการส่งออกไปเราคิดถึงภาพมิชชันนารีอ๋อฉันจะรับใช้พระเจ้าจะต้องถูกส่งออกไปนอกประเทศใช่ไหม แต่จริงๆการส่งตรงนี้เนี่ยถือว่าเราทุกคนน่ะเป็นมิชชันนารีในพื้นที่ที่เราอยู่ในบ้านของเราในละแวกชุมชนของเราเราคือคนที่คริสตจักรส่งออกไปในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าระบบการเรียนต่างๆมันจะทำให้เราสามารถมีบทเรียนหรือว่ามีคำสอนในการที่จะเป็นหัวหน้าเซลล์ในโอกาสต่อไปนะคะในพระคัมภีร์ตอนนี้พูดถึงในพระคัมภีร์ปฐมกาลบทที่1ข้อที่16บอกว่าพระเจ้าได้ทรงสร้างดวงสว่างขนาดใหญ่ไว้2ดวงให้ดวงใหญ่ครองวันให้ดวงเล็กครองคืนพระเจ้าทรงสร้างดวงดาวต่างๆด้วยดังนั้นนัยยะในการที่พูดถึงดวงต่างๆไม่ว่าจะเป็นดวงอาทิตย์ดวงจันทร์หรือว่าดวงดาวถ้าเราดูในพระคัมภีร์อีกตอนหนึ่งตอนที่พระเจ้าให้นิมิตกับโยเซฟเรื่องของดวงจันทร์และก็ดวงดาวมาอยู่ล้อมรอบเขานั่นคือระบบของเครือข่ายในการที่เราจะส่งคนออกไปทำพันธกิจในระดับต่างๆนะคะซึ่งดวงจันทร์ซึ่งดวงอาทิตย์เอาดวงอาทิตย์ก่อนดวงอาทิตย์หมายถึงอะไรดวงอาทิตย์เล็งถึงกลุ่มบุรุษดวงอาทิตย์เล็งถึงกลุ่มบุรุษนะก็หมายถึงพ่อของโยเซฟส่วนดวงจันทร์เล็งถึงสตรีนั่นก็คือแม่ของโยเซฟแล้วก็ดวงดาวก็คือหมายถึงเด็กดังนั้นในคริสตจักรเนี่ยเราต้องคำนึงถึงคนในระดับต่างๆการส่งคนออกไปเราจะส่งสตรีไปทำงานกับบุรุษมันเป็นไปไม่ได้สตรีต้องทำงานกับสตรีบุรุษทำงานกับบุรุษเด็กทำงานกับเด็กเวลาที่พระเจ้าทำงานพระเจ้าก็ทำงานเป็นระบบแบบนั้นแล้วก็ในระบบของ G12 ก็เช่นเดียวกันเราสร้างคนและให้เขาออกไปในบริบทและพื้นที่และในชุมชนที่เขาอยู่อาศัยไม่เพียงแต่เรื่องของ เด็กสตรีแล้วก็ บุรุษเท่านั้นนะคะเราเวลาเราอยู่คุณพ่อจะสอนเราเสมอว่าเวลาที่เรารับใช้พระเจ้าเราต้องคำนึงถึงอย่างน้อยคน3ชั่วอายุคนรุ่นของเราลูกของเราหลานของเราเราต้องพยายามส่งคนเหล่านี้ในการรับใช้พระเจ้าแล้วงานของพระเจ้าเนี่ยจะไม่มีที่สิ้นสุดนะคะนี่คือสิ่งที่คริสตจักรจะต้องทำในการขยายเครือข่ายแล้วก็ประการที่5ก็คือเป็นการทวีคูณเวลาที่เราอยู่ในอาณาจักรของพระเจ้าเราต้องรู้ว่าเวลาพระเจ้าให้เราเกิดผลน่ะไม่ใช่แค่ผลเหมือนกับองุ่นเวลาถ้าพระเจ้าบอกว่าเราเกิดผลเหมือนองุ่นองุ่นจะเป็นพวงใช่ไหมคะไม่ใช่มีองุ่นลูกเดียวดังนั้นเวลาที่พระเจ้าเรียกให้เราทำงานหรือว่าเรียกให้เรารับใช้อย่างเกิดผลเนี่ยมันเป็นการเกิดผลแบบทวีคูณพระคัมภีร์ปฐมกาลบันทึกว่าอะไร พระคัมภีร์ปฐมกาลบทที่1ข้อที่22บันทึกว่าพระเจ้าจึงทรงอวยพระพรแก่สัตว์เหล่านั้นว่าจงมีลูกดกทวีมากขึ้นจนเต็มทะเลจนเต็มน้ำในทะเลและให้นกทวีมากขึ้นบนแผ่นดินพระคัมภีร์พูดถึงการทวีคูณการทวีคูณเวลาพระเจ้าอวยพรเนี่ยการอวยพรของพระเจ้าไม่ใช่อวยพรแค่ระดับนิดเดียวแต่เป็นการทวีคูณและก็ในพระคัมภีร์พูดถึงอวยพรสัตว์น้ำในทะเลนั่นหมายความว่าอะไรคะอยู่ในทะเลก็คือปลาและปลาเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของการทวีคูณและถ้าเราไปอ่านในพันธสัญญาใหม่เวลาพระเจ้าเรียกคนของพระเจ้าส่วนใหญ่ก็คือเรียกในสมัยนั้นก็คือเป็นชาวประมงและพระเจ้าก็บอกกับเปโตรว่าพระเจ้าจะตั้งเขาให้เป็นคนหาคนดังหาปลาดังนั้น สิ่งที่พระเจ้าทำด้วยก็คือเป็นพูดถึงการทวีคูณและเวลาที่เรารับใช้พระเจ้าเราต้องมองเห็นภาพของการทวีคูณอย่าพอใจแค่การเกิดผลในระดับนิดๆหน่อยๆเราต้องพอใจเมื่อผลของเราเกิดการทวีคูณนะคะแล้วก็อย่างที่บอกปลาเป็นสัญลักษณ์ของการทวีคูณแล้วก็สิ่งที่พระเจ้าหนุนใจเราสำหรับเปโตรก็คือว่าให้หย่อนอวนลงไปให้หย่อนอวนลงไปแล้วจะได้ปลาเป็นจำนวนมากดังนั้นสิ่งที่เราทำก็คือเชื่อฟังพระเจ้าพระเจ้าให้เราทำแต่การอวยพรมันมาจากพระเจ้าแต่พระเจ้าจะอวยพรไม่ได้เลยถ้าเราไม่ลงมือทำการลงมือทำที่เต็มไปด้วยความเชื่อฟังจะทำให้เราได้รับพระพรที่มาจากพระเจ้านะคะแล้วก็ประการสุดท้ายก็คือประการที่6สิ่งที่พระเจ้าทำในพระธรรมปฐมกาลและมันสอดคล้องกับการพลิกฟื้นชีวิตหรือว่านิมิต G12 ยังไงประการที่6ก็คือว่า พระเจ้าให้มีการจับคู่กันรับใช้หรือว่าเป็นการรับใช้ทั้งครอบครัวอันนี้เป็นสิ่งที่อินชอบมากๆในระบบของ G12 คือเวลาเราจะรับใช้พระเจ้าถ้าเกิดเราเรียกผู้หญิงมาเรียกสามีเข้ามาทำงานด้วยถ้าเรียกผู้ชายก็ให้เรียกภรรยาเขามาทำงานด้วยถ้าเรียกคุณพ่อคุณแม่ให้เรียกลูกเข้ามาด้วยถ้าเรียกลูกให้เชิญคุณพ่อคุณแม่เข้ามาด้วยในระบบนี้คือต้องการให้ทุกคนทั้งครอบครัวทำงานรับใช้พระเจ้าร่วมกันมันไม่มีมิติไหนที่จะมีความสุขไปมากกว่าการที่เราคนทั้งครอบครัวรับเชื่อแล้วก็รับใช้ร่วมกันทั้งครอบครัวนะคะนี่คือสิ่งที่ระบบนี้สนับสนุนเพราะว่าในพระธรรมปฐมกาลบทที่1ข้อที่27ถึงข้อที่28บอกว่า พระเจ้าจึงทรงสร้างมนุษย์ขึ้นตามพระฉายาของพระองค์ตามพระฉายาของพระองค์นั้นทรงสร้างมนุษย์ขึ้นและสร้างให้เป็นชายแล้วก็เป็นหญิงแล้วก็อวยพรแก่มนุษย์ให้เขามีลูกดกจนเต็มแผ่นดินแล้วก็ครอบครองฝูงปลาฝูงสัตว์ในทะเลที่พระเจ้าได้ทรงสร้างดังนั้นในสิ่งที่6ที่พระเจ้าได้ทรงกระทำแล้วก็มันเกี่ยวกับการพลิกฟื้นในชีวิตของเราก็คือว่ารับใช้พระเจ้าด้วยกันทั้งครอบครัวบางทีสามีภรรยาจะมีปัญหากันนิดหน่อยเมื่อบางคนรับใช้พระเจ้าและอีกคนนึงไม่รู้ว่าเขากำลังทำอะไร ทางออกทางแก้ไขปัญหาที่ดีก็คือมาด้วยกันเลยจะได้รู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งกำลังทำอะไรและเมื่อทั้งครอบครัวมาอยู่ในอาณาจักรของพระเจ้าเชื่อเถอะว่ามันเป็นพลังในการที่จะต่อสู้กับปัญหาต่างๆทั้งหมดทั้งมวลที่เกิดขึ้นในครอบครัวเลยดังนั้นพระเจ้าก็หนุนใจเรานะคะในการรับใช้พระเจ้าเรียกทั้งครอบครัวเรียกทั้งภรรยาเรียกทั้งสามีเรียกทั้งผู้ชายเรียกทั้งผู้หญิงแล้วก็เรียกทั้งคนที่เป็นลูกๆอันนี้คือเป็น เนื้อหาแล้วก็ใจความจากบทเรียนเซลล์บทที่1ก็คือเป็นการพลิกฟื้นชีวิตผ่านนิมิตเป็นสิ่งที่มาจากพระธรรมปฐมกาลบทที่1และสิ่งที่พระเจ้ากระทำได้สอดคล้องระบบของ G12 นั่นก็คือมีการประกาศมีการนำวิญญาณนำให้คนได้รับแสงสว่างที่มาจากพระเจ้าแล้วก็ผนวกคนเข้าด้วยกันคือแยกเขาออกจากโลกใบเดิมให้เขามาสู่โลกใบใหม่คือโลกที่เป็นมิติฝ่ายวิญญาณผนวกเขาเข้ากับพระเจ้าผนวกเขาเข้ากับผู้คนคนอื่นๆที่อยู่ในวัยเดียวกันแล้วก็สร้างสาวกอันนี้สำคัญมากถ้าไม่มีสาวกการงานของพระเจ้าเคลื่อนไปไม่ได้นะเราเท่ากับเราทำงานเปล่าๆและนอกจากนั้นก็คือเป็นการส่งสร้างเขาแล้วอย่าเก็บเขาไว้อย่าดองเขาไว้ใช้คนในอาณาจักรของพระเจ้าเท่าที่เขาสามารถที่จะทำได้ส่งคนให้ทำงานแล้วก็สร้างเครือข่ายนะคะแล้วก็ พระเจ้าจะอวยพรเรื่องของการทวีคูณเมื่อเราทำด้วยความเชื่อฟังผลน่ะจะเป็นของพระเจ้าเราสัตย์ซื่อและพระเจ้าจะอวยพรและสุดท้ายพระเจ้าหนุนใจในการที่จะรับใช้พระเจ้าด้วยกันทั้งครอบครัวในระบบของ G12 ก็คือว่าหนุนใจให้ทั้งครอบครัวที่เชื่อในพระเจ้ามารับใช้พระเจ้าร่วมกันมันจะเป็นชีวิตครอบครัวที่มีความสุขและเราจะรู้ทิศทางว่าเราจะไปที่ไหนเราจะไปอย่างไรและพระเจ้าจะอวยพรเราทั้งครอบครัวเชื่อสิคะว่าถ้าทั้งครอบครัวมารับใช้พระเจ้าปัญหาในครอบครัวมันลดลงจริงๆนะอันนี้ก็คือเป็นอันที่หนุนใจและก็อยากจะให้เราสามารถพูดเหมือนอย่างโยชูวาได้ว่าแต่ว่าส่วนข้าพเจ้าและครอบครัวเราจะปฏิบัติรับใช้พระเจ้าก็ขอให้ถ้อยคำของพระเจ้าที่จะ สามารถพลิกฟื้นชีวิตของเราและเมื่อชีวิตของเราได้รับการพลิกฟื้นแล้วหน้าที่ก็คือออกไปเพื่อพลิกฟื้นแผ่นดินแล้วก็ชุมชนเพื่อนำนามของพระเจ้าเนี่ยมาตั้งอยู่ในประเทศของเรานะคะเราอธิษฐานด้วยกันเนาะข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณสำหรับช่วงเวลานี้สำหรับ การพลิกฟื้นชีวิตที่มาจากพระเจ้าผ่านพระธรรมปฐมกาลขอพระองค์ได้ทรงอวยพรให้เราได้เดินในเส้นทางเดียวกับพระเจ้าให้เราสามารถที่จะประกาศสามารถที่จะนำวิญญาณสามารถที่จะผนวกคนสามารถที่จะสร้างคนและขอพระเจ้าได้ทรงอวยพรการเกิดผลอย่างทวีคูณและอวยพรให้บรรดาผู้เชื่อทุกคนจะสามารถนำคนในครอบครัวมาปฏิบัติรับใช้พระเจ้าร่วมกันได้เพราะนั่นคือที่สุดแห่งความสุขในชีวิตของมนุษย์ขออวยพรบทเรียนนี้ที่จะเป็นพรสำหรับเราเราจึงร่วมใจกันอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนแล้วติดตามบทเรียนบทที่2ในสัปดาห์หน้านะคะพระเจ้าอวยพรค่ะ